นี่ธรรมชาตินี่มันก็เป็นธรรมชาติมันไม่มี อะไร เป็นความลึกลับ ในตัวมัน มนุษย์ต่างหาก ที่ไปทำให้ธรรมชาติเกิดมีความลึกลับขึ้นมา นี่มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์บางอย่างแล้วก็ยังไม่พอ ไม่ละ ไอ้ความงมงายเหล่านั้นเสียได้ คนเรียนวิทยาศาสตร์แล้วยังเชื่อเรื่องโชคเรื่องลางก็มี บางคนเชื่อแม้แต่เรื่องจิ้งจกทัก เรื่องลางเรื่องอะไรนิดหน่อยๆยึดถือเป็นจริงเป็นจังไปก็มี นี่มันช่วยไม่ได้สำหรับบางคน ธรรมะ คือเรื่องของธรรมชาติ พูดกันมาหลายครั้งแล้วว่าธรรมะคือเรื่องของธรรมชาติ โดยแบ่งออกเป็นสี่ความหมาย ธรรมะคือตัวธรรมชาติทั้งหมด นี่อย่างหนึ่งธรรมะคือตัวกฎของธรรมชาติ ที่มีอยู่ในธรรมชาติทั่วไปนี่อย่างหนึ่ง ธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติที่สิ่งที่มีชีวิตมันจะต้องปฏิบัติ นี่อย่างหนึ่งและธรรมะคือผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่นั่นอีกอย่างหนึ่งเป็นสี่ความหมาย หรือสี่ลักษณะด้วยกัน ธรรมชาติทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่จะผิดไป ได้จากเรื่องของธรรมชาติ มันเป็นตัวธรรมชาติตัวกฎของธรรมชาติตัวหน้าที่ตามธรรมชาติตัวผลจากหน้าที่ตามธรรมชาติ นี่ธรรมชาตินี่มันก็เป็นธรรมชาติมันไม่มี อะไร เป็นความลึกลับ ในตัวมัน มนุษย์ต่างหาก ที่ไปทำให้ธรรมชาติเกิดมีความลึกลับขึ้นมา ธรรมชาติทั้งหลายอาจจะศึกษาได้โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เหมือนที่มนุษย์มีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ศึกษาธรรมชาติในฝ่ายวัตถุ อย่างแจ่มแจ้ง ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปจนหมดความลึกลับ ความลึกลับในธรรมชาติ มีแก่บุคคลผู้ยังไม่มีความรู้ เหมือนเมื่อเรายังเล็กๆอยู่มันก็โง่เหมือนกับคนป่า สมัยหมื่นหมื่นปีแสนแสนปี มาแล้วเหมือนกัน คนป่าสมัยหมื่นหมื่นปีแสนแสนปีเขาไม่รู้เรื่องธรรมชาติ เขาไม่เข้าใจว่า ทำไม ฟ้าผ่า ทำไมมี พายุใหญ่ ทำไมมีความวิปริตผิดแปลกในอากาศ ทุกๆอย่างที่คนป่าเข้าใจไม่ได้ ก็ กลัว ถือว่าเป็นสิ่งมีอำนาจลึกลับสูงสุด มีพิธีรีตอง ไหว้เคารพบูชาสิ่งเหล่านั้น จนเกิดมีความเชื่อเรื่องพระเจ้า ต่างๆในพระเจ้าในแดดในลมในฝนในน้ำในต้นไม้ในภูเขาในอะไรก็ตามที่เขาเข้าใจไม่ได้ มันก็เป็นความ ลึกลับ สำหรับคนป่าเหล่านั้น เขาก็ต้องหาทางออก คือมีเครื่องปลอบใจ มีลัทธิความเชื่อสอนกันให้ปฏิบัติเพื่อขจัดความกลัว เหล่านั้นเสีย แล้วก็สอนสืบๆกันมา จนกว่าจะเปลี่ยนเพราะมีความรู้อย่างลึกซึ้ง อย่างเดียวนี้เรามีความรู้อย่างลึกซึ้งเรื่องฟ้าผ่าเรื่องฟ้าร้องเรื่องดาวตกเรื่อง ลมพายุเรื่องน้ำท่วมเรื่องโรคระบาดเรื่องอะไรต่างๆชัดเจนดี จนไม่เป็นเรื่องลึกลับอีกต่อไป เพราะเราเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งเหล่านี้ เราก็เปลี่ยนจากการไหว้กราบบูชาสิ่งเหล่านี้ เว้นไว้แต่คนที่ยังเข้าใจไม่ได้ก็ต้องทำไปตามเดิม เราต้องนึกถึงเราเมื่อเป็นเด็กๆอยู่มากเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก็หวาดเสียวสะดุ้งกลัวทั้งนั้นแหละ ทุกคนลองนึกถึงตนเมื่อ ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ย่อมกลัวฟ้ากลัวฝนกลัวไอ้สิ่ง ประหลาดประหลาดจากธรรมชาติอยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ เรียกได้ว่ามันยังเป็นคนป่า สมัยหมื่นปีแสนปี อยู่นั่นเอง จนกว่าจะได้เล่าได้เรียนแล้วก็รู้เรื่องแล้วก็หายกลัวไป แต่บางชนิดมันกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ละได้ยากยังคงถือกันอยู่ก็มี นี่มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์บางอย่างแล้วก็ยังไม่พอ ไม่ละ ไอ้ความงมงายเหล่านั้นเสียได้ คนเรียนวิทยาศาสตร์แล้วยังเชื่อเรื่องโชคเรื่องลางก็มี บางคนเชื่อแม้แต่เรื่องจิ้งจกทัก เรื่องลางเรื่องอะไรนิดหน่อยๆยึดถือเป็นจริงเป็นจังไปก็มี นี่มันช่วยไม่ได้สำหรับบางคนสำหรับบางคน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วควรจะละไปเสียให้หมดจากไอ้ความงมงายในสิ่งที่ลึกลับ เพราะว่าเราเข้าใจลึกซึ้งโดยเปิดเผยแล้วในเวลานี้ คนที่ยังงมงายถึงขนาดนั้น จะมาอยู่ในกลุ่มของพระอริยเจ้านับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปไม่ได้ นี่พูดอย่างนี้ก็ไม่กลัวใครโกรธใครอยากโกรธก็โกรธไป แต่บอกให้รู้ว่าถ้ายังงมงายอยู่ในระดับนี้มันก็ไม่เข้ามาอยู่ใน ขอบในวงหรือในกลุ่มของพระอริยเจ้าได้